สำหรับการลงทุนเนาะมันจะขึ้นอยู่กับหนึ่งในนั้นในปัจจัยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของวัย ตอนที่เริ่มต้นเนี่ยมักจะเป็นวัยที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัว จนถึงณตอนนี้ซึ่งก็ยังวัยรุ่นอยู่เนาะเราทุกคนวัยรุ่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะวัยมันมีผลต่อการลงทุนจากจุดเริ่มต้นจนถึงวันนี้ค่ะ เราเรียนรู้ประสบการณ์ในเรื่องของวัยยังไงบ้าง คุณเอกก่อนค่ะ
ได้ค่ะ ก็คือต้องบอกว่าตอนนั้นต้องบอกว่าเด็กเด็กกว่าที่เอบอกคุณนุ่นนะ ตอนนั้นยังไม่20กับประสบการณ์การลงทุนครั้งแรกในชีวิต แต่จากครั้งนั้นต้องบอกว่าเอได้อะไรกลับมา มันเป็นประสบการณ์จริง ๆ เลยนะคะ ถามว่าอย่างตอนนี้เอลงทุนเนี่ย ความเสี่ยงรับได้สูงมากนะคะ อาจจะเนื่องจากว่าในอดีตฉันเคยเจ็บมาหนักขนาดนี้แล้ว
อืม
แต่ไอการที่บอกว่ารับความเสี่ยงได้สูงมากนี่คืออะไร ก่อนจะลงทุนต้องอ่านก่อนนะ ต้องรู้ให้ชัดๆก่อนนะ ว่าสิ่งที่เอแบบหาเงินมามันเหนื่อยเนาะ เอาเงินเนี่ยไปลงทุนเนี่ย สินทรัพย์ตรงนั้นมันคืออะไร
ค่ะ
ต้องรู้ก่อนไม่เหมือนอดีตแล้วอะอดีตนี่แบบคนนั้นแนะนำอันนี้แนะนำฉันลงทุนฉันเชื่อ แต่เดี๋ยวนี้บอกว่าไม่ได้ ต้องขอดูก่อนว่าตกลงจะเอาเงินของตัวเองเนี่ยเอาไปใส่เอาไปลงทุนเนี่ยมันคืออะไร อันนี้คือเป็นสิ่งที่เวลาก็ช่วยเราแล้วก็ช่วยปลอบประโยนเราด้วยนะที่ทำให้แบบฉันก็ผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนั้นมาได้นะคะ
อืม ค่ะคุณหนอมล่ะคะเรื่องของวัยเป็นไงข้ามคุณหมอนัทไปก่อนเพราะให้คุณหมอนัทเตรียมตัวบ้างไปคุณหนอมก่อน
แหมเรื่องของวัยเป็นไงครับผมว่ายิ่ง ลงทุนนานขึ้นเราจะระมัดระวังมากขึ้น คือหลายคนชอบบอกว่าตอนแรกเริ่มต้น มักจะกลัวเนาะตอนแรกๆแบบเริ่มต้นลงทุนครั้งแรกแต่ผมเชื่อแบบนี้นะอันนี้ผมเชื่อส่วนตัวเลยว่าพอเราลงทุนไปจริงๆ
ค่ะ
ครั้งแรกที่เราลงทุนเราจะไม่กลัว เราจะเต็มที่เพราะเราจะไม่มีอะไรเรายังจะไม่รู้พอแต่เราต้องลองแล้วนั้นเราจะซัดเต็มที่กับทุกอย่างที่เราคิดว่ามันดีแต่ไอความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับมันจะทำให้เรากลับมาระวัง
อืม
ผมรู้สึกว่าการลงทุนเป็นแบบนั้นคือคนจะชอบบอกว่าโอเคเวลาสอนว่าแบบเอ้ยลงทุนต้องแบ่งพอร์ตจัดการในช่วงแรกผมเชื่อว่าหลายคนฟังแหละ แต่พอลองปั๊บอะไม่ใช่
ค่ะ
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราควบคุมมันได้แต่การลงทุนจะสอนให้เรารู้ว่าเราควบคุมอะไรไม่ได้เราควบคุมได้แค่บางส่วนเท่านั้นดังนั้นเราต้องกลับมาระมัดระวังมากขึ้นกับศึกษาหาความรู้มากขึ้นผมคิดว่าเป็นเรื่องนั้นแล้วก็เราควรจะมองว่าจริงๆแล้วเป้าหมายการเงินครับคืออะไร
อืม
คือก่อนเนี่ยที่ผมลงทุนที่บอกว่าอยากรวยอยากรวยอยากมีเงินมากขึ้นอ่ะมันคือคำตอบแต่ว่ามันเป็นคำตอบที่ไม่ได้มีตัวเลขที่ชัดเจนว่าจริงๆแล้วความสามารถของเราเนี่ยควรจะได้ return ประมาณเท่าไหร่ในการลงทุนเรามีเงินเท่าไหร่ในการที่จะเอาไปลงทุนเติมจัดการสภาพคล่องเราอย่างไรแล้วสุดท้ายพอผลไม่เป็นอย่างที่หวังเนี่ยเรารับมือมันยังไง
อืม
ผมคิดว่าเรื่องพวกนี้มันจะถูกสอนขึ้นเรื่อยๆตามระยะเวลาการลงทุนที่มันนานขึ้น
ค่ะ
แล้วด้วยอายุที่มากขึ้น แล้วก็พออายุมากขึ้นเนี่ยแน่นอนผมเชื่อแบบนี้ไม่แน่ใจว่าทุกท่านเป็นหรือเปล่าแต่ว่าอายุมากขึ้นเราจะ กล้าเสี่ยงน้อยลง เป็นปกติ
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะถ้าอายุมากขึ้นกล้าเสี่ยงมากขึ้นเนี่ยแปลว่าอายุน่าจะเหลือน้อยลงไวขึ้น แนะนำอันนี้แนะนำจริงๆอย่าเปรี้ยวตอนแก่ใช้คำนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันอันตรายใช่แต่ว่าจริงๆผมว่าความระมัดระวังเป็นเรื่องสำคัญ
อื
ครับ
แล้วคุณหมอนัทคะ
จริงๆจะตอบเหมือนกัน นะครับพอร์ตผมอะปัจจุบันอะปลอดภัยกว่า <laughs> ประมาณ 5-7 ปีที่แล้ว10 ปีที่แล้วเนี่ยเยอะเลยครับเพราะว่าเล่าให้ฟังก่อนว่าผมปัจจุบันเนี่ยเป็นฟรีแลนซ์นะครับทั้งเป็นอาจารย์สอนด้วยทั้งเป็นนักลงทุนด้วยแล้วก็ทำธุรกิจด้วยเหมือนกันมีหลายอย่างเลยแล้วก็ผมมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งเป็นเงินก้อนลงทุนตั้งแต่ตอนแรกก้อนแรกนั่นแหละนะครับปั้นมาจนถึงระดับหนึ่งพอร์ตผมเนี่ยตอนนี้เปลี่ยนสไตล์คือเป็นลักษณะของ income portfolio คือเน้นเรื่องของกระแสเงินสด
อืม
นะครับเพราะผมเป็นฟรีแลนซ์รายได้ไม่แน่นอนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องมีพอร์ตอันหนึ่งที่สร้างกระแสเงินสดเนี่ยเลี้ยงคนในครอบครัวทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นพอร์ตนี้ผมจะระมัดระวังมากเป็นพิเศษนะครับอายุสังเกตเมื่อกี้คุณหนอมอายุมากขึ้นพอร์ตเราปลอดภัยมากขึ้นวันก่อนผมนึกขึ้นมาเมื่อกี้นี่เลยนะครับนั่งฟังบรรยายออนไลน์หรือนี้เรียน
ค่ะ
e-learning ได้เนาะ professor ที่ MIT สอนเรื่อง investment นะครับหัวขาวเลยนะครับเขาบอกลงตราสารหนี้ 100% ไม่แปลกใจนะครับ <laughs> แกน่าจะผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันนะฮะก็เลยคิดว่านะประมาณนั้นคือทุกคนเนี่ยผมว่าเราจะมีความระมัดระวังมากขึ้นนะเราถึงมาฟังสัมมนาแบบนี้ใช่ไหมครับว่าเอ๊ะปีนี้เราจะต้องระมัดระวังตัวอะไรผมว่าเราอาจจะไม่ได้ฟังว่าเอ๊ะ เราจะลงทุนยังไงให้มันงอกเงยมากนักนะครับแต่ว่าเราจะมองว่าปีนี้มีปัจจัยอะไรบ้างที่ต้องระมัดระวังอย่างพี่ดนัยเอ่ยพี่เสกเอ่ยเขาก็จะบอกว่าปีนี้ต้องมีปัจจัยที่เราจะต้องดูแลถูกไหมครับผมว่าอันนี้เป็นส่วนสำคัญมากกว่าในการมองในฝั่งของเป็นฝั่งบวกด้วยซ้ำนะครับแค่ประคองพอร์ตตัวเองให้มันสามารถสร้างผลตอบแทนได้อย่างสม่ำเสมอผมว่าบางคนเนี่ยอาจจะคิดคล้ายๆผมแค่นี้มันก็เงินก็งอกเงยเติบโตได้อะไรเงี้ยไม่ต้องเป็นหวือหวามากก็ได้ถูกต้องไหมครับเนาะ
อืม ค่ะ งั้นนุ่นขอขยายความคุณหมอนัทเลยแล้วกันนะคะว่าการจัดพอร์ตในส่วนตัวของคุณหมอนัทเอาณปัจจุบันเนี้ยค่ะเราแบ่งสัดส่วนแต่ละอย่าง เป็นยังไงบ้างกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเหตุผลที่เราจัดพอร์ตในลักษณะแบบนี้ค่ะเรามีเหตุผลส่วนตัวยังไงเผื่อที่จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นไอเดียให้กับคุณผู้ฟังด้วย
ครับ ได้ก็ต้องบอกกันถึงว่าอย่าเลียนแบบนะครับเพราะว่า portfolio แต่ละคนเนี่ยนะครับ <laughs> ไม่เหมือนกันจะบอกจริงๆคือเมื่อกี้ผมเกริ่นไว้แล้วว่าผมเป็น
ค่ะ
income portfolio นะครับแล้วก็เวลาผมลงทุนเนี่ยผมไม่ได้ลงทุนแค่สินทรัพย์เดียวนะครับไม่ใช่แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะ financial asset ด้วยนะคือผมลงทุกอย่างเลยอสังหาริมทรัพย์ก็มีปล่อยเช่านะครับ ผมลงทองคำนะครับทองคำเนี่ยผมเก็บไว้ในเซฟก็มีวิทั้งออมทองออนไลน์นะครับทำทุกอย่างนะครับ
บ้านคุณหมออยู่ที่ไหนอะคะ
ครับไม่อยากบอกครับเดี๋ยวตามกันไปนะครับเดี๋ยวจะไปยกเขากันตรงนั้นนะครับนะฮะมีอะไรอีกนะครับมีของสะสมไม่น่าเชื่อนะครับจริงๆอันนี้ผมไม่ได้ทำเองแต่ภรรยาเป็นคนทำให้นะครับคุณผู้หญิงครับชอบสะสมอะไรฮะ
อ๋อ โอเค
กระเป๋ามันมีผู้เสียงดังมาข้างหลังนะฮะกระเป๋านะฮะ รู้ไหมครับว่ากระเป๋า Hermes นะครับช่วงโควิดที่ผ่านมา ราคาเป็นไงครับคุณผู้หญิงครับ ราคาไม่ลงนะครับวิ่งบวกนะครับ
ค่ะ
ตอนช่วงโควิดอ่ะผมนั่งดูพอร์ตตัวเองติดตัวแดงเหมือนกันไม่ใช่ไม่แดงนะแดงเหมือนกันก็นั่งเอ๊ะเราจะปรับพอร์ตยังไงเราจะทำยังไงดีภรรยาเดินมาข้างหลังเงียบๆแล้วบอกว่าตัวเองรู้ไหมว่ากระเป๋าอ่ะเขาราคาขึ้นมา 20% แล้ว
ขอซื้ออีกใบหนึ่ง
นะมันจะเป็นท่านั้นเลยนะครับ <laughs> จริงๆเห็นไหมว่าสินทรัพย์ที่ลงทุนเนี่ยอย่ามองเพียงแค่ financial asset นะครับเพราะการกระจายพอร์ตเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณจะมีแค่ ตราสารหนี้มีแค่หุ้นหรือไม่แค่กองทุนรวมหรืออะไรสักอย่างทั้งหลายนะครับอาจจะมีของสะสมบางอย่างก็ได้บางคนชอบพระเครื่อง
ค่ะ
ก็ได้ก็สร้าง wealth ได้เหมือนกันนะครับบางคนถ้าอยู่แถวเยาวราชผมเคยเจอพี่ท่านหนึ่งอยู่แถวเยาวราชเขาก็สะสมกระเพาะปลาเก่า
อืม
ตัวหนึ่งเท่าฝ่ามือผมราคาเท่าไหร่ให้ลองทายดูครับ เท่าไหร่ครับ ถ้าหลักล้านผมจะปล้นร้านพี่เขาก่อนเลยนะครับ เท่าฝ่ามือผมเนี่ยถ้าโดยทั่วไปเนี่ย
ค่ะ
350,000 350,000ครับนะแล้วพี่แกมีเป็นกระสอบเลยนึกภาพออกไหมฮะเพราะฉะนั้น อยากให้มองเป็นภาพ asset allocation แบบชีวิตจริงอ่ะคือเรามีสินทรัพย์ที่เป็น real asset บ้างนะครับเพื่อที่จะกระจายความเสี่ยงเนาะคราวนี้
อืม
สัดส่วนเนี่ยผมลงส่วนใหญ่นะชอบอสังหาริมทรัพย์นะครับประมาณสัก น่าจะเกิน 60% ของ portfolio ตอนนี้เป็นอสังหาริมทรัพย์เพราะว่าหนึ่งเลยมันได้การที่เป็น
ค่ะ
income นะครับ
อืม
ถึงแม้นะครับราคาจะร่วงบ้างอะไรบ้างช่างมันนะครับผมรู้สึกอย่างหนึ่งว่า โจทย์ของผมคือทำยังไงให้มีรายได้สม่ำเสมอมันผมห่วงแค่เรื่องนี้นะครับราคาจะขึ้นจะลงช่างมันช่วงที่อสังหาไม่ดีก็มีอย่างเช่นช่วงนี้ดอกเบี้ยขึ้นใช่ไหมอสังหาแย่หมดนะครับแต่ว่าตราบใดที่ยังจ่ายเงินผมได้ผมโอเคกับมันนะครับเพราะฉะนั้นเรามีสไตล์การลงทุนที่มันไม่เหมือนกันอย่าลอกเลียนแบบกันที่เหลือเนี่ยนะครับอีกประมาณสัก
อ๋อ
20% ของผมก็จะเป็นพวกตราสารหนี้นะครับแต่ปีนี้เพิ่มน้ำหนักขึ้นมาเป็น25เพราะว่าปีนี้ดอกเบี้ยมันสุดแล้วมีแต่ขาลงเราก็จะใช้จังหวะนี้แหละอาจจะได้
ค่ะ
capital gain จากตราสารหนี้ด้วยนะครับในบางส่วนนะครับแล้วก็มีหุ้นนะครับเอาไว้ร้อนแรงไว้สนุกสนุกเล่นๆทั้งไทยและก็ต่างประเทศแต่ไทยปัจจุบันผมถือน้อยมากแต่ปีนี้อาจจะกลับมาถือหุ้นไทยถ้าพ้นไตรมาส
อืม
2อาจจะผมเท่าที่ดูเนี่ยมันมีงบอะไรนะ ตอนนี้ที่งบกำลังจะออกมาคือ ซอฟต์พาวเวอร์ใช่ไหมฮะ
ค่ะมีหลายงบเลยค่ะที่จะออกมาทั้งที่เป็นจริงและที่ยังพูดอยู่
มีหลายงบ ใช่พอดีผมมีรุ่นพี่บางคนเนี่ยอยู่ในธุรกิจเนี่ยเขาก็บอกว่า เขาเป็นหนึ่งในคณะทำงานด้วยเขาบอกว่าเนี่ยรอถ้างบออกเนี่ย นะภาคเอกชนก็จะเข้ามาร่วมด้วยอะไรเงี้ยก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์ครึ่งปีหลังก็ได้เพราะว่าเวลาเราไปคุยที่ไหนเนี่ยปีไหนที่หุ้นไทยไม่ดีปีถัดไปมันมักจะกลับมาอะไรเงี้ยหรือแม้แต่หุ้นต่างประเทศปีไหนดีเนี่ยปีถัดไปมันมักจะกลับอีกด้านนึงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับเราก็ต้องเผื่อความเสี่ยงไว้ด้วยนะครับประมาณนั้นครับ
อืม คุณหมอเวลาที่คุณหมอเลือกในลงทุนแต่ละสัดส่วนเนี่ยนะคะเวลาที่ใส่เงินลงไปหรือลงทุนลงไปเนี่ยคุณหมอใช้หลักการที่ว่าทุ่มไปเป็นก้อนเลยหรือว่า DCA เฉลี่ยไปคะ
มีทั้ง2แบบคือถ้าเป็นสินทรัพย์ใหม่แล้วผมไม่มั่นใจผมจะใส่ทยอยใส่ นะครับแต่ว่าเป็นสินทรัพย์ที่เราถือมานานแล้วเราก็จัดพอร์ตมานานแล้วผมก็จะปล่อยให้มัน
อืม
run ไปนะครับก็แค่มีการ rebalance เมื่อกี้พี่เสกพูดถึง rebalance จำเป็นมากนะครับทุกๆปีเนี่ยสินทรัพย์ไหนกำไรต้อง trim มันขายออกมากลับมาสู่ในสินทรัพย์ที่ราคามันร่วงลงไปนะครับอันนี้จำเป็นนะทำอย่างนี้ทุกปีไปเรื่อยๆพอร์ตมันก็จะค่อยๆบิวสุใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไปเองนะครับมันต้องเรียกอะไร
ค่ะ ค่ะ
stay invest นะครับเหมือนที่เฮียวิทย์บอกนะครับแล้วก็เขาเรียกอะไรมีวินัยกับการลงทุนคือคอยหมั่นดูแลมันปีหนึ่งครั้งหนึ่งปีหนึ่งสองครั้งอะไรเงี้ยช่วยได้
อืมอ่ะคุณเอ๋อะคะจัดพอร์ตยังไงและเหตุผลอะไรถึงจัดพอร์ตในลักษณะนี้ที่เป็นสไตล์ของตัวเอง
อ๋อเอก็ต้องบอกว่าอย่าลอกเอเหมือนกันนะคะเพราะว่าพอร์ตเอเนี่ยต้องบอกว่า1พอร์ตของเอคือ1เป้าหมายและอย่างที่คุณเสกบอกเลยค่ะว่าถ้าอย่างเอเนี่ยเป้าหมายเกษียณเอจะไม่ได้ดูแค่ในส่วนของ RMF SSF LTF เอก็เอามาเป็นเกษียณด้วยนะคะเพราะเอมองว่าหุ้นไทยทุกคนน่าจะเหมือนเอเนาะเอมีหลายกองมากเลยนะสำหรับ LTF แล้วต้องยังแดงเถือกอยู่เลยค่ะต้องบอกว่าถึงแม้ว่ามันมีโอกาสจะออกได้แต่ยังไม่รีบนะคะเอาไว้ตอนเกษียณดูกันยาวๆไปนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ต้องบอกว่าอย่างตัวของที่ออกใหม่ปีที่แล้วไทย ESG เอก็มองว่ากองนั้นนะถึงแม้จะบอกว่าแค่8ปีเต็มแต่เอก็ตั้งใจเอาไว้ตอนเกษียณเช่นเดียวกันนะก็คือต้องเอามาดูทั้งหมดเลยว่ามันเป็นยังไงบ้างและส่วนใหญ่ของเอนี่อาจจะผิดกับคุณหมอนั้นเลยค่ะเพราะว่าแทบจะเป็นหุ้น
ค่ะ
ถ้านับรวมจริงๆนะต้องบอกว่าหุ้นเนี่ยเนื่องจาก LTF มันเยอะเนอะหลายปีแล้วแต่ละปีเอต้องบอกเอจัดเต็มมาทุกปีทุกปีเลยหุ้นไทยเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างเยอะแล้วเป็นไงคะเมื่อกี้เห็นแล้วแบบโอ้โหมันแดงเถือกหรือเกิดอะไรขึ้นแน่นอนพอร์ตเอก็เป็นแบบนั้นด้วยส่วนหนึ่งนะคะแต่อีกส่วนหนึ่งแทบจะแบบเกือบครึ่งเอาอย่างนั้นเลยค่ะเป็นพอร์ตต่างประเทศอันนี้ก็ต้องบอกว่าก็ค่อยทำให้เอชื่นใจขึ้นมาสักหน่อย
ค่ะ
ในส่วนตราสารหนี้ถามว่ามีบ้างไหมต้องบอกว่าอย่างที่บอกไปแล้วว่ารับความเสี่ยงได้เยอะมากนะคะตราสารหนี้พอมีบ้างแต่มันเป็นสัดส่วนที่น้อยมากจริงๆกับตอนนี้ที่มีอยู่นะคะหรือถ้าบอกว่าในอนาคตนะคะถ้าเห็นแบบว่าตอนนี้ตลาดผันผวนเยอะเลยอาจจะต้องมีการปรับบางส่วนอาจจะมีการสับเปลี่ยนหรืออาจจะ switching มาบ้างก็ได้ต้องบอกว่าอย่าง RMF เนี่ยมีตราสารหนี้บ้างแต่มันค่อนข้างน้อยมากในปีนั้นจังหวะที่ต้องบอกว่าเห็นแล้วทุกอย่างมันแย่มากจริงถึงตัดสินใจแบบลงตราสารหนี้ให้มันค่อนข้าง
ค่ะ
safe หน่อยเท่านั้นเองนะคะ
อืมแต่ว่ามันก็จะมีบางตัวเนาะที่เราแดง
ตัวใหญ่ส่วนใหญ่ด้วยค่ะ
ส่วนใหญ่ด้วยใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่ด้วยค่ะ
แล้วเราตั้งรับกับสิ่งนี้ยังไง
ต้องบอกว่ายังไงดีล่ะไอตอนที่มันเขียวเรารู้สึก happy ใช่ไหมคะ happy มากแต่พอที่มันแดงเราตายแล้วทำไมมันแดงหนักขนาดนี้ถามว่าเอดูไหมไอพอร์ตเนี่ยต้องบอกเอก็เปิดดูนะทุกวันเอ้ยวันนี้ฉันเป็นยังไงเอดูยอดรวมไปเลยค่ะ
ค่ะ ความถี่คือดูทุกวัน
จริงๆคือดูยอดรวมทุกวันแต่เอไม่อยากเข้ามาดูแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อยอดรวม ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะว่าเรารู้แล้วอย่างเมื่อวานบอกว่าตลาดติดลบหรืออะไรเอก็เข้าใจแล้วว่าพอร์ตตัวเองเนี่ยเป็นยังไง
อื
เนี่ยค่ะ
มอ่ะคุณหนอมาคะจัดพอร์ตยังไงคะ
ครับ อันนี้ลอกผมได้ครับ อันนี้คนอื่นเขาลอกไม่อ่ะผมลอกได้เลยอ่ะผมให้ลอกได้เลย
ลอกได้เลยเหรอ ลอกคำตอบเขาหรือว่าให้
แต่ว่าผล
สวนกระแสเพราะไม่รู้ไม่เหลืออะไรให้ตอบแล้ว
ลอกอะไร
ตอบแทนไม่รู้เป็นยัง
ค่ะ
แต่ผมตอบแทนไม่รู้อะไรคือลอกผมได้แต่อย่าด่าผมครับ
ไงนะ
ผมเล่าแบบนี้แล้วกันนะคือเริ่มต้นผมจะเริ่มจากการดูสภาพคล่องก่อนอันนี้แบบ basic เลยคือในปีนึงเนี่ยต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่อันนี้ผมจะรักษาสภาพคล่องก่อนสภาพคล่องที่ว่ารักษาได้เรียบร้อยปั๊บหลังจากนั้นดูก่อนว่า ตัวที่เราจะลงทุนเนี่ยมีเป้าหมายอะไรบ้าง
อืม
คล้ายๆคุณเอ๋เมื่อกี้คือแยกเป้าหมายเป้าหมายก็มีเกษียณเราดูแลพ่อแม่ อะไรค่าเรียนลูกเกษียณเมียอะไรเงี้ยก็ไล่ไปไล่ไปครับ
ค่ะ
ก็พอไล่ไปทุกอย่างเรียบร้อยเราก็จะดูว่าแต่ละอันมันเสี่ยงได้แค่ไหน จากสมมุติว่าถ้าระยะเวลานานแล้วเสี่ยงได้ก็จะลงทุนในสัดส่วนที่เสี่ยงหน่อยอาจจะหุ้นเยอะหน่อยตราสารหนี้น้อยหน่อยอสังหาน้อยหน่อยแต่ในกลุ่มที่เสี่ยงไม่ได้เช่นโอเคอาจจะแบบเกษียณเราอาจจะรู้สึกว่าใกล้ละหรือเงินสำรองที่ต้องแบบช่วงนี้บางอันก็อาจจะเลือกที่จะเก็บเป็นเงินสดนะ
ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยเก็บเงินฝากเงินสดหรือตราสารหนี้ที่มันเสี่ยงต่ำเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ขยายมาตามเป้าหมายเมื่อกี้ครับทีนี้สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนกันคือผม
ค่ะ
โฟกัสเรื่องอีกเรื่องนึงคือเรื่องลดหย่อนภาษี แน่นอนคือมีรายได้เราเสียภาษีเนาะกองทุนพวกนี้ในแต่ละพอร์ตมันสามารถจัดร่วมกับการที่เราจะวางแผนภาษีไปได้ด้วยเช่น SSF ก็10 ปี 10 ปีข้างหน้ามีเป้าอะไรบ้าง SSF เนี่ยผมใช้จัดในเรื่องของค่าเรียนปริญญาตรีลูก ต่อปริญญาตรีถ้าเขาสามารถเรียนจบมัธยมได้ก่อนนะผมก็ไม่แน่ใจว่าลูกผมจะได้เรียนนะแต่ว่าเผื่อไว้ก่อนว่าถ้าเรียนปริญญาตรีถ้าเป็น TSG ก็เช่นเดียวกันอาจจะเป็นเป้าหมาย ในกวนเดียวกันเพราะมัน8 ปี 10 ปีใกล้ๆกันส่วน RMF เนี่ยก็จะแยกเป็น2ก้อนก้อนหนึ่งเกษียณตัวเอง55แล้วก็อีกก้อนหนึ่งเป็นเงินตั้งต้นชีวิตลูกคือถ้าผม55เนี่ยลูกน่าจะ20ต้นๆ ก็เป็นเงินให้เขาไปเลยเป็นเงินตัดขาดพ่อลูกครับก็คือ
อืม
เอาไปเลยลูกแล้วต่อไปนี้
ค่ะ
ไม่ต้องมายุ่งกับกูนะครับเข้าใจถูกไม่ต้องมายุ่งกันเลยคือที่เหลือคือเงินพ่อเงินลูกเพราะผมรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องวางให้ชัดทั้งหมดก็จะ
ค่ะ
list เป็นเป้าหมายประมาณนี้ครับคร่าวๆแล้วก็อาจจะมีเป้าหมายอื่นเช่นโอเคถ้ามันเป็นระยะที่จะเอาไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถหรือทำอะไรก็ตามที่มันเป็นเป้าหมายที่สามารถใช้กองทุนลดหย่อนภาษีได้ก็จะใช้
อืม
อันไหนที่มันไม่ได้ก็จะกลับมาที่กองทุนรวมปกติหรืออาจจะเป็นเงินฝากครับ
ค่ะ เวลาที่เราดูเรื่องของกองทุนรวมที่เราให้น้ำหนักไปตรงนี้เนี่ยนะคะคุณถนอมดูในส่วนของผู้จัดการกองทุนมีวิธีในการเลือกไหมคะ
ผมดูจริงๆดูแบบเมื่อกี้ที่พี่เสกพูดเมื่อกี้ที่ถามผลการลงทุนอะไรผลตอบแทนในอดีตไม่ได้การันตีอนาคตใช่ไหมแต่ว่าก็ดูเป็นเรื่องนึงก่อนว่า performance เฉลี่ยคือเราไม่คาดหวังว่ากองทุนที่เราซื้อเนี่ยจะต้องเป็นที่หนึ่งตลอด
ค่ะ
ไม่มีใครเป็นที่หนึ่งได้ตลอดเวลาอยู่แล้วดังนั้นเราอาจจะดูในกองทุนที่ performance ดีแล้วก็ดูนโยบายการจัดการของแต่ละกองทุนในการบริหารสินทรัพย์แล้วก็ผู้จัดการก็มีผลนะครับความหมายคือ ทีมการบริหารเป็นใคร มีความเชี่ยวชาญด้านไหน โอเคไหมหรือถ้าเกิดอยากรู้จักเขามากกว่านั้นก็เอาชื่อเขาไป search หมออันนี้หมอแนะนำเสมอคือให้เอาชื่อผู้จัดการไป search
ค่ะ
แล้วไปดูว่าเขาฟังเขาพูดเป็นยังไง
เออ
ถ้าเขาพูดแล้ว ไม่โอเคว่ะ ไม่ชอบคนหน้าตาดีไหม
ดูโหงวเฮ้งได้ไหม
ดูโหงวเฮ้ง
<laughs> สรุปต้องดูโหงวเฮ้งด้วย
ไม่ ดูโหงวเฮ้งด้วยอ่ะดูทุกอย่างฮะดูรวมๆอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็ดูแล้ว
ค่ะ
ก็อาจจะเอาพวกนี้มาประมวลผลร่วมกัน
อ
ใช่ฮะ
ืม BBLAM
จะพูดจะชมแบบนั้นก็เกรงใจเกินไปแต่ก็ใช่
ก็เราถูกเขาจ้างมานะคะเราต้องพูดนิดนึงค่ะเราต้อง
ครับผม ยังไงฝากไว้นิดนึงนะครับกับ BBLAM นะครับคุณดนัยกุมหัวเลยแบบ
<laughs>
รอบหน้าไม่เอาแม่งมาแล้วครับ <laughs> หยอกหยอกโอเค
ค่ะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยนะคะในภาพรวมเราฟังมาจากหลาย session มากหลาย speaker เนี่ยนะคะเทรนด์ของปีนี้ในมุมมองของคุณหมอณัฐนะคะเราเห็นภาพรวมเราเห็นข้อมูลต่างๆแล้วอะค่ะสัดส่วนในเรื่องของการลงทุนหรือจัดพอร์ตของคุณหมอณัฐที่จะให้น้ำหนักไปเมื่อดูจากเทรนด์ megatrend ต่างๆแล้วอะค่ะคุณหมอณัฐมีความสนใจอะไรสำหรับในปีนี้เพื่อให้พอร์ตเรามันปัง
โอเคได้ครับจริงๆเตรียมสไลด์มาไม่รู้ทีมขึ้นทันหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องขึ้นก็ได้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับก็ พระเอกปีนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเมื่อกี้พี่ดนัยนะครับพี่แอ็กซ์พูดไปแล้วนะครับก็คือตราสารหนี้นะครับตราสารหนี้นี่คือพระเอกชัวร์นะครับเพราะว่าดอกเบี้ย peak แล้วนะครับมีแต่ลดลงนะครับ capital gain น่าจะเกิดขึ้นได้นะครับเพราะน้ำหนักที่ผมบอกเมื่อกี้นี้เพิ่มน้ำหนักตราสารหนี้ได้นะครับอีกอันนึงที่ผมค่อนข้างชอบนะครับจริงๆชอบมาหลายปีแล้วคือถ้าใครเคยเข้าคอร์สไปเลยผมจะมีสอนด้วยเนี่ย
ค่ะ
จะบอกเสมอว่าอินเดียอินโดนีเซียเนี่ยพูดมา4ปี5ปีแล้ว เป็น destination ที่น่าสนใจมากในการลงทุนระยะยาวนะครับ
อืม
เพราะว่าประชากรเยอะเนาะที่ไหนที่คนเยอะมีการค้าขายเกิดขึ้นแน่นอนเหมือนสมัยก่อนเราเรียนหน้าโรงเรียนนะครับประชากรนักเรียนเยอะแยะใช่ไหมครับรถเข็นเพียบถูกไหม มันเหมือนกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นภาพเดียวกันนะครับนั้นอินเดียเนี่ยอินโดนีเซียก็น่าสนใจนะครับเมื่อกี้สตาร์ทอัพหลายๆรายก็เกิดจากอินโดนีเซียประเทศไทยมี2ตัวจริงๆไม่ถึง2ตัวเดี๋ยวผมจะแย้งเฮียวิทย์แล้วยกมือแล้วบอกเหลือตัวครึ่งนะครับอีกครึ่งตัวเนี่ยอาจจะไม่ไปถึงฝันเท่าไหร่นะแซวเล่นนะครับคือ เพราะฉะนั้นหลักๆเนี่ยผมจะให้ความสำคัญเรื่องเอเชียค่อนข้างเยอะเพราะว่าปีก่อนๆเนี่ยหุ้นเอเชีย discount มาหลายปีต่อกันนะครับ
อืม
เพราะเงินกลับไปที่อเมริกานะครับก็ขึ้นดอกเบี้ยมาคราวนี้ถ้าดอกเบี้ยลงผมว่าเงินจะกลับมาบางส่วนด้วยเพราะฉะนั้น emerging market เอยเวียดนามเอยอะไรเงี้ยน่าจะเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นว่า
ค่ะ
มีแนวโน้มที่ดีแล้วกันนะครับแล้วก็ปีนี้ไม่รู้ใครเชื่อฮวงจุ้ยบ้างเขาคุยกันเยอะมากเลยว่าเป็นอะไรนะเข้าสู่ยุค9ยุค9เนี่ยอสังหาไม่ได้แล้วนะอสังหานี่มันเอาไปแล้วต้องเป็นเรื่องพลังงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับทั้งหลายนะครับรวมถึงที่มาจากแบบภาคใต้อะไรทั้งหลายเนี่ยอินเดียมันก็เข้าพอดีถ้าเชื่อนะครับทุกอย่างแม่งพอดีเป๊ะหมดเลยนะครับอันนี้ไม่รู้ว่า
<chuckles>
inception หรือเปล่านะแต่ว่าถ้าพูดถึงแนวโน้มการลงทุนที่ดีผมว่าหลายปีมาแล้วเนี่ยอินเดียเนี่ยผมชอบมากๆนะครับ แล้วก็ส่วนฝั่งที่เป็น sector แล้วกันเมื่อกี้เราคุยถึงภูมิภาคใช่ไหมครับ อเมริกามีโอกาสไปต่อได้อะไรได้ผมไม่พูดถึงเพราะว่าผมรู้สึกว่ามัน อเมริกาดัชนี S&P 500 เนี่ยเป็นดัชนีที่โกงมากตัวหนึ่งนะครับมันขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับตราบใดที่เทคโนโลยียังถูกใช้อยู่มันยังไปต่อได้นั้นผมไม่พูดถึงนะครับมันเราใส่เงินไปสักนิดนึงทยอยสะสมผมว่าก็โอเคคราวนี้
อืม
อีกหนึ่งที่ผมชอบฝั่ง sector แล้วกัน sector หนึ่งที่ฝากผีฝากไข้ได้ดีมากๆนะครับก็คือสุขภาพ healthcare นะครับผมค่อนข้างชอบแล้วก็ B-Care ของที่เนี่ย performance ระยะยาวนะครับผมทำ DCA มาเนี่ยก็ตอบโจทย์ชัดเจนนะครับว่าแบบว่า return ดีนะครับเสียดายไม่เปิดสไลด์ไม่ได้ใช่ไหมสไลด์เนี่ยผมจำได้ถ้าทำ10 ปีย้อนหลังนะครับ return ต่อปีเฉลี่ยคือ 9-10% ต่อปีโดยเฉลี่ยเลยยาวๆนะครับแล้วเทคโนโลยีฝั่ง healthcare ก็เติบโตเรื่อยๆ และสุขภาพนะครับมันเป็นปัจจัย 4 อยู่แล้วนะครับยังไงก็ต้องถูกใช้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมจะชอบ sector กลุ่มนี้ เทคโนโลยีเนี่ยยังไงมันก็โตเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยตอนนี้มันอยู่บนออนไลน์หมดนะครับแล้วก็เราเห็น Apple เปิดตัวแล้วใช่ไหมครับ Vision Pro ราคา120,000อย่าลืมไปลองดูนะครับ แล้วผมบอกเลยตัวนี้เป็น Big Change ของอุตสาหกรรม IT ตัวหนึ่งแต่เขายังพูดถึงอยู่ข้างในคืออย่างนี้ ต่อไปมือถือพวกเราอาจจะไม่ต้องใช้มือถือ
อืม
ใส่แว่นอย่างเดียว นะครับรับสัญญาณเพราะว่าต่อไปมีเรื่องของ Cloud Computing นะครับที่สเปคมือถือไม่ต้องพูดถึงเลยก็ได้ เพราะว่ามันคำนวณอยู่ข้างบน แล้ว device หรือว่าอุปกรณ์ทั้งหลายเนี่ยจะเป็นแค่ตัวรับสัญญาณ แต่มันคงอีกไกลนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นเปิดศักราชใหม่มันนี้เขาบอกว่า Vision Pro เนี่ยเหมือน iPhone รุ่นแรก
ค่ะ
สตีฟ จ็อบส์นั่นเองนะครับ จะปรับอุตสาหกรรมอีกเยอะเลย เพราะฉะนั้นรอดูว่ามันเป็นจริงไหมนะครับ ถ้ามันเป็นจริงผมว่าก็จะเกิดเรียก S curve ใหม่ในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นลองจับจองดูครับ พวก Semiconductor เอย Cyber Security เอยนะครับ พวกนี้ที่เกี่ยวข้องกับ basic พื้นฐานของตัว เขาเรียกว่าเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยผมว่าได้ใช้ อันนี้คือสิ่งที่ผมมองนะก็ประมาณนี้ครับ
อืม ค่ะแล้วของคุณเออะคะสำหรับในปีนี้อะส่วนตัวของตัวเองเลยมองเทรนด์และมันมาแบบนี้จะเอาตัวไหนที่เป็นตัวใหม่เข้าพอร์ตของตัวเองที่มองไว้มีไหมคะ
ที่มองไว้ก็คือปีนี้ใครก็บอกเลยว่าดอกเบี้ยนี่มันน่าจะสุดแล้วล่ะนะมันเตรียมที่จะแบบปรับตัวลดลงแล้วเอกก็มองในเรื่องของตัวกองตราสารหนี้ที่อาจจะเข้ามาในพอร์ตที่มากขึ้นนะคะแต่ว่าอย่างตัวอื่นๆนะคะก็คืออย่างที่หลายๆท่านก็รู้อยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีเองก็ดีมันก็แบบตอนนี้มันต้องไปไกลมากยิ่งขึ้นที่มีอยู่แล้วทำไมเราถึงจะไม่มีเพิ่มลงไปอีกล่ะ
ค่ะ อืม
หรืออย่างที่เรากลับมาดูค่ะว่าตอนนี้ที่เรามีในพอร์ตน่ะ เราสามารถที่จะ DCA อะไรเพิ่มได้ไหมต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยที่ลงทุนอะจะมาซื้อทีละตัวทีละกองเนี่ยต้องบอกว่าตัวเองนี่ก็อาจจะดูไม่ไหวหรือว่าเห็นตัวไหนที่มันน่าสนใจตัดสินใจ DCA ไปเลยค่ะคุณนุ่นจะเป็นอย่างนั้นจะดีกว่าดูมาเลยว่ารายได้เราเนี่ยต่อเดือนเข้ามาเดือนละครั้งใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ขอตัดออกไปเลยเดือนละครั้งเหมือนกันนะแต่ว่าจะมีการกระจายไปก็อย่างที่บอกว่า B-Care เองหรือว่าสุขภาพถึงแม้ว่าเมื่อสักครู่นี้ในสไลด์อาจจะไม่มีโชว์แต่เทรนมาอยู่แล้วในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของผู้สูงอายุมีมากขึ้นไม่ใช่แค่เฉพาะประเทศไทยถูกไหมคะหลายๆประเทศเองก็คือก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วค่ะถ้าเกิดว่าใครเห็นเทรนตรงนี้หรืออะไรแบบนี้ก็มองว่ามันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ
อืม ค่ะ การถือครองเงินสดค่ะที่พูดถึงเรื่องประเด็นการถือครองเงินสดนะคะเป็นเพราะว่าหลายอย่างเนาะมันผันผวนแล้วมันไม่ใช่เหมือนในอดีตเลยอะเหมือนเราจะเรียนรู้ประสบการณ์จากในอดีตเพื่อมาต่อยอดในอนาคตอะณปัจจุบันบางทีมันค่อนข้างยากแล้วก็ซับซ้อนเหมือนกัน
ค่ะ
การถือครองเงินสดณปัจจุบันในมุมมองของคุณเออะค่ะเอาชีวิตจริงเอาประสบการณ์เลย เราให้สัดส่วนตรงนี้ไว้เท่าไหร่ แล้วถ้าเกิดว่ามองไปในระยะไกลในการถือครองเงินสด เพื่อให้ safe สำหรับตัวเองอะเพราะว่าในอดีตเขาบอกว่าต้องสำรองไว้ประมาณให้ได้ 6 เดือน ณ ปัจจุบันมันต้องเกินกว่า 6 เดือนไหม
ปัจจุบันมองว่าเกินกว่าค่ะเพราะ6เดือนเนี่ยถ้าเป็นโสดอาจจะดูเหมือนพอ นะแต่ถ้าเกิดบอกว่าไม่ใช่ เรามีคนที่เรารักอยู่ที่บ้านบางคนอาจจะบอกว่ามีครอบครัวมีลูกหรืออย่างเอบอกเอมีคุณแม่นะมีใครหรือแบบยิ่งบอกว่าเป็นผู้สูงอายุยิ่งต้องน่าเป็นห่วงอะค่ะเพราะว่าเป็นอะไรไปทีเนี่ยมันใช้เงินค่อนข้างเยอะถูกไหมคะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าไอ้เงินสำรองเผื่อฉุกเฉินเดี๋ยวเอก็บอกปรับเปลี่ยนเลยใครมีได้ปีหนึ่งขอให้มีปีหนึ่งใครมีได้มากกว่าปี2ปีเอบอกโอเค
ค่ะ อืม
เนี่ยค่ะคือเป็นสิ่งที่อยากให้ save เอาไว้เผื่อมีเหตุจำเป็นใช้ได้หรือเผื่อมีผลิตภัณฑ์ทางการเงินอะไรใหม่ๆมาอาจจะบอกขอแบ่งมาอีกสักส่วนหนึ่งเพื่อจะมาทดลองลงทุนอันนี้ก็สามารถทำได้นะคะ
ค่ะ คือในแต่ละท่านเนี่ยนะคะ ทุกคนเนี่ยเขาก็จะมีเพจของตัวเอง มีไปบรรยายทั้งกลุ่มของวัยเกษียณ มีทั้งกลุ่มของมหาวิทยาลัย คุณหนอมคะคำถามที่จำไม่รู้ลืมที่คน inbox มาถามเนี่ยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนวางแผนการดำเนินชีวิตนะคะ
ครับ
คิดคร่าวๆ มีคำถามไหนที่โดนใจและจำไม่รู้ลืมไหมคะ เขาถามมาว่ายังไง
ถ้าตัดคำถามว่าโดนสรรพากรเรียกทำยังไงออกไป ก็จะมีเรื่องของขายกองทุนก่อนกำหนดได้ไหมส่วนใหญ่ปัญหาครับคืออันนี้ต้องเล่าส่วนตัวว่าเพจผมคนจะนึกถึงเมื่อมีปัญหา
ค่ะ
คือทำอะไรผิดบางอย่างไปแล้วเช่นซื้อกองแล้วปรากฏว่าต้องการเงินฉุกเฉินขายกองก่อนกำหนด
อืม
จะต้องโดนอะไรบ้างเงี้ยเขาจะค่อนข้างกลัวเรื่องพวกนี้เป็นหลักครับซึ่งพอเป็นแบบนี้มันก็จะกลับมาที่ประเด็นว่าผมรู้สึกว่าประเด็นที่มันโดนใจคือกลับมาที่เรื่องเมื่อกี้เลยคือเรื่องของเงินสำรอง
ค่ะ
คือหลังมาเนี่ยผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าการมีเงินสำรองไว้เตรียมพร้อมเป็นเรื่องที่ดีอย่างเช่นเมื่อกี้ที่คุณเอกพูดว่าต้องมีคุณพ่อคุณแม่ดูแลอย่างเงี้ย ผมเก็บเป็นเงินสำรองแบบเงินพ่อเข้าโรงพยาบาลเลยนะครับคือเตรียมไว้ก้อนหนึ่งเลยว่าถ้าพ่อเข้าโรงพยาบาลเนี่ยเงินก้อนนี้
ค่ะ
ใช่แต่ถ้าพ่อไม่เข้า กูเอาคืนใช่ถ้าพ่อไม่เข้าแต่ว่าเก็บไว้ก่อนเลยว่าเผื่อไว้เลยว่าเงิน
<laughs> วินัยวินัย
ใช่นี่คือสิ่งที่ต้องทำอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าการรักษาสภาพคล่องในปัจจุบันเป็นเรื่องสำคัญหนึ่งเรื่องสองคืออาจจะเติมไปกับเมื่อกี้คือถ้าคำถามเมื่อกี้บอกว่าลงทุนผิดหรือตัดสินใจเนี่ยผมคิดว่ามันกลับมาความบุ่มบามในเรื่องของวินัยการลงทุนหรือการจัดการเงิน
อืม
คือจริงๆคำถามเบื้องหลังของคำว่าซื้อเกินไปแล้วจะขายเพราะต้องใช้เงินเนี่ยมันไม่ได้สะท้อนว่าคุณเลือกผิดแต่มันอาจจะมองว่าคุณตัดสินใจผิดตอนนั้นว่าคุณไม่รู้ว่าอนาคตคุณมีเรื่องต้องทำอะไร
ค่ะ
ดังนั้นการมองภาพของตัวเองให้ออกในอีกมุมนึงคือมองเรื่องของความเสี่ยงหรือที่มันจะมากระทบเป้าหมายเราด้วย
อืม
คือในวัยที่เราอายุอาจจะน้อยหน่อยสำหรับคนที่อายุน้อยๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีอะไรมากระทบ ดังนั้นเงินสำรองอาจจะรู้สึกว่าหูไม่เห็นต้องเก็บเยอะเลย6เดือนเก็บไปทำไมวะทุกวันนี้ก็พออยู่แล้วงานก็มั่นคงแต่ว่าพอคุณอายุมากขึ้นพอคุณมีปัญหาชีวิตมากขึ้นนะครับสิ่งที่ต้องเก็บพวกนี้มันจะมากขึ้นแต่ทีนี้ไม่ได้แปลว่าการเก็บมากขึ้นจะแปลว่าคุณต้องลงทุนน้อยลงแต่มันแปลว่าคุณต้องรักษาระดับวินัยที่เหมาะสมให้ได้
ค่ะ อืม
คุณเคยซื้อเดือนละเท่านี้คุณทำยังไงให้คุณมีทั้งเงินสำรองและซื้อได้ ผมว่าตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องจัดการแล้วก็เป็นสิ่งสะท้อนจากคำถามเมื่อกี้ที่โดนใจว่าคนส่วนใหญ่มักจะมีปัญหา
ค่ะ
ครับ
แต่นุ่นมองว่าการวางแผนเนี่ยนะคะที่มองไปในระยะข้างหน้าหนึ่งในนั้นตอนนี้คนอาจจะมีความรู้สึกไขว้เขวนิดหนึ่งดูตัวอย่างอย่างเช่นกองทุนพวก RMF LTF SSF ต่างๆกองทุนรวมต่างๆเพื่อเราใช้สิทธิประโยชน์ในการลดหย่อนภาษี แน่นอนว่าผลประโยชน์หรือว่าสิทธิประโยชน์ที่เราได้รับ step แรกมันคือใช้ในเรื่องของการลดหย่อนภาษี และมองไปข้างหน้ามันคือเรื่องของการลงทุนที่เป็น investment แต่ภาวะที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันเนี้ยค่ะที่ทำให้คนเขวก็คือว่าโอเคเราได้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีไปแล้ว แต่พอณวันนี้เศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้มีหลายอย่างที่เป็นปรากฏการณ์ที่ซับซ้อนไม่เคยเห็นมาก่อนเลยทำให้ ผลตอบแทนมันตัวแดงมากเลย ความคุ้มค่ากับการเอาสตุ้งสตางค์ของเราไปลงทุนนะคะเมื่อคิดคำนวณย้อนกลับมันยังคุ้มค่าอยู่หรือเปล่าจะให้หลักคิดตรงนี้ยังไงคะคุณหมอ
โอเคผมมาชอบคำถามนี้มากว่าเวลาคนบอกว่าเฮ้ยซื้อกองทุนลดหย่อนภาษีไม่คุ้มเลยว่ะซื้อไปก็ลดภาษีได้อย่างเดียวตัวแดงคิด return กลับมาไม่คุ้มเลยผมถามกลับแบบนี้นะครับอันนี้ด้วยความเคารพถ้าไม่ซื้อกองทุนลดหย่อนภาษีเนี่ยคิดว่าลงทุนได้ดีกว่านี้ไหม
อืม เออ
อันนี้ผมถามด้วยความเคารพคือเงินเท่ากันนะสมมุติบอกว่า 500,000 ซื้อกองลดหย่อนภาษีแล้วลงทุนได้แค่ลดภาษี
ค่ะ
แล้วก็ผลตอบแทนขาดทุนผมถามว่าถามกลับใหม่ว่าถ้าเอา 500,000 นั้นน่ะ ไปซื้ออย่างอื่น แล้วได้ผลตอบแทนมากกว่าและคุ้มค่ากับการลดภาษีหรือเปล่า
อืม
ถ้าคำตอบคือใช่ ผมถามต่อคำเดียวทำไมไม่ทำแต่แรก
ก็ถามเหมือน
เรา
coaching เลยอ่ะอันนี้คือลักษณะ coaching เนาะ
ไม่นี่คือเรื่องจริงนะคือคำถามมันคือเราชอบพูดว่าการตัดสินใจเรามีปัญหา
ค่ะ
หรือไอสิ่งที่เราเลือกมันมีปัญหาแต่จริงๆอ่ะเราเลือกได้ตั้งแต่แรกถ้าเรารู้ว่าเราต้องการอะไร
อ๋อ
ผมไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการเลือกกองทุนแล้วติดลบถามว่าทำไมคำถามคือตอนที่กำไรไม่มีใครบ่นนะครับ ตอนที่กำไรไม่มีใครเคยบ่นเลย
ค่ะ
ทุกคนบอกอยากจะซื้อ อยากจะให้มันกลับมาอีกสักครั้ง LTF เงี้ยแต่พอวันนี้บอกกลับมาทำไม
อืม
อย่า แม่งไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยมันทำไมเราถึงมี
<laughs>
perception ต่างกันกับเงินก้อนเดียวกันและวิธีการเดียวกัน คำตอบที่ผมได้คือมันก็ต้องไปตอบที่เป้าหมายการเงินเราอะครับ
อืม
คือถ้าบอกว่าโอเค RMF เนี่ยอีกกี่ปีคุณจะขาย วันเนี้ยที่มันลงเนี่ย มันแปลได้สองแบบคือคุณควรจะเก็บเพิ่ม
ค่ะ
เพื่อสะสม แล้วก็ไปให้ถึงวันนั้นตามเป้าหมายหรือถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณมีทางเลือกดีกว่า คุณก็ไม่ต้องซื้อ RMF คุณก็ไปสะสมเลยตามเป้าหมายเพราะช่วงที่คริปโตดัง ก็มีคนบอกผมว่า ไม่ต้องโหไม่ต้องมาลดหย่อนภาษีหรอกคุณไม่รู้หรอกว่าปีนี้ผมได้คริปโตเท่าไหร่
ค่ะ
ผมก็อยากจะถามว่าแล้วปีก่อนหน้านี้ได้คริปโตเท่าไหร่ครับ
อืม
มันคือการลงทุนมันมีผันผวนมันมีทุกอย่างเนาะคือถ้าคุณเก่งในการลงทุนจริงๆ คุณจะไม่ได้มีปัญหา แต่สิ่งที่คุณมีปัญหาคือคุณอาจจะไม่ได้รู้ว่าคุณต้องการอะไรในการลงทุน ถ้าผมพูดกลับกันว่าแบบโอเคถ้าอย่างนั้นแบบผมซื้อแบบแค่ RMF ตราสารหนี้ผมอาจจะไม่ขาดทุนก็ได้นะ
อ่า
แต่ว่าความถามต่อคือแล้วมันเงินมันพอตามเป้าหมายหรือเปล่า
นั่นสิ
ดังนั้นโจทย์พวกนี้มันเป็นโจทย์ที่เราต้องตอบตัวเองครับซึ่งทุกท่านที่คุยกันที่บอกว่าอย่าลอกอย่าลอกเนี่ยในข้อเท็จจริงมันคือแบบนั้นแหละ
อืม
ก็คือการที่เราตอบเป้าหมายไม่ได้แล้วมันไม่เป็นไปตามที่เราคาดมันแปลว่าเราอาจจะกำหนดทิศทางตัวเองผิด หรือเราตั้งเป้าหมายผิดตั้งแต่แรก
ค่ะ
ครับ